บ่าวหมีสิลวกผักพี่น้องจ๋า สิกินกับแจ่วแมงแคง อันนี้จะเป็นคะน้า แต่บ่าวหมีสิลวกเนาะ เพราะบ่ได้กินผัด นี่ สิลองลวกเบิ่ง เกิดมาก็บ่เคยลวกจักเทื่อ ส่วนใหญ่เขากินสดๆ แต่ว่ามันขิว แต่ว่าสิลวก เอาแต่ต้นน้อยมัน ต้นใหญ่มันนานสุก แล้วก็มีผักขม ที่มันเกิดเองตามธรรมชาติอยู่ในสวน มีผักขมเขียว ผักขมแดง อันนี้จะเป็นผักกาด ผักกาดฮีนพี่น้องจ๋า นี่ แก่ๆ แบบนี้นะ กินดิบบ่ได้เด้ กลิ่นมันฉุนเหมือนนั่น กินวาซาบิเนาะ กลิ่นขึ้นดังเลยอะ แต่ว่าถ้าเฮาลวกมันก็สิบ่ค่อยแฮงปานใดเนาะ มีแต่ยอดอ่อนๆ มันกำลังสิออกดอก มันแก่กินนำบ่ทันก็ว่าสิเก็บมาลวก เนี่ย มีแต่ยอดงามๆ ผักธรรมชาติพี่น้อง ถึงว่าสิบ่ค่อยงามปานใด แต่ว่ามันก็ปลูกธรรมชาติ จะลวกผัก ใส่เกลือลงไป บ่าวหมีสิลวกคะน้าก่อน นี่แน่ เกิดมาก็สิเคยกินลวกคะน้า เคยกินแต่ผัด คันบ่กินมันก็สิแก่พี่น้อง เพราะว่าตอนนี้มันเริ่มออกดอกเบิดแล้ว เห็นบ่ ต้นน้อยๆ ก็เริ่มออกดอกแล้ว หาก็เก็บขายรอบเดียวมื้อนั้น นี่ บางคนว่ากินดิบๆ สดๆ นี่มันแซ่บ มันกรอบพะนะ แต่บ่าวหมีก็บ่เคยกินดิบจักเทื่อ บ่มักด้วยแหละ เนาะ เห็นเขาเจ้ากินกับกุ้งแช่น้ำปลา เขาบอกว่าผักมีประโยชน์ แม่นอยู่ คันผักปลอดสารพิษมันก็มีประโยชน์อยู่ดอก คันผักมีสารเคมีหลายก็มันสิกลายเป็นสะสมสารเคมีอีกล่ะ เนาะ ผักผลไม้ เห็นบ่ที่มีข่าวผลไม้ที่มีสารเคมีเยอะที่สุด เคยเป็นกระแสช่วงหนึ่ง ถ้าต้นใหญ่มันลวกนานสุกพี่น้อง ก็เลยเอาแต่ต้นน้อยมันเนี่ย มันเริ่มสิแก่ไปแล้ว มันออกดอก กำลังออกดอก ลวกแค่นี้พอ ลวกพอบ่ให้มันขิวอ่ะ แค่นี้ก็ตักขึ้นแล้ว หลังจากนั้นก็ลวกผักขมลงไป ผักขมนี่มีประโยชน์เด้ อันนี้เป็นผักขมใหญ่ ผักขมสีก็เกิดเอง เกิดซุปี แต่มันก็เกิดแต่ในสวนเด้ เขตอื่นก็บ่เกิดเนาะ เคยเห็นเขาเจ้าเอาไปผัดอยู่เด้ ผักขม เขาเจ้าเอาไปลวกนอกน้ำแล้วก็เอาไปผัดเนาะ ผัดน้ำมันหอยธรรมดา แต่กี้บ่าวหมีก็บ่ค่อยกินดอก หลังๆ นี่กะป่งนำบ่ทันเก็บกิน กินกับป่นกับแจ่วมันก็แซ่บอยู่ สุกแล้ว สาเหตุที่น้ำแดงเพราะว่าผักขมสีพี่น้อง ผักขมแดง ตามด้วยลวกผักกาด แต่ว่าผักกาดอันนี้คันมันน้อยๆ ก็กินได้อยู่ กินกับป่นกับลาบแซ่บอยู่ แต่ว่าคันมันแก่แล้วกินบ่ได้เด้ มันเหมือนกินวาซาบิ นี่ ที่เป็นยอดดอกแบบเนี้ย นอกจากลวกกิน สุกแล้ว ผักสะเดาก็เก็บมาแต่บ่ได้ลวกพี่น้องจ๋านี่ ผักสะเดา แต่ว่าผักสะเดาก็เริ่มสิบาน เริ่มสิแก่แล้ว อันนี้ก็จะเป็นเมนูแกงเขียด ท่านผู้ชม แกงเขียดน้อยเนี่ย อันพ่อคู่แฝดหญิงเอามาให้ แกงใส่ต้นหอมผักชีลาว ใส่หมากเล่น ใส่ผักแกนส้มผักแกนขม แกงเขียดของโปรดคุณยายเลย แกงใส่ข้าวเบือ อาหารการกินก็แล้วแต่ผู้มักพี่น้องจ๋า
ยายขึ้นมาเด้อ
อันนี้ก็จะเป็นชิ้นหนึ่งมะขามหวานไว้พี่น้องจ๋า มีทั้งมะขามส้มมะขามหวาน คันเฮานึ่งไว้แล้วมันสิเก็บไว้ดนเนาะ นึ่งแล้วก็ใส่ขวดโหลไว้ ของโปรดคุณยายแล้วบายข้าว แกงเขียด อื้อหือ
อ่อมเขียดแกง
อาหารบ้านนา อันนี้จะเป็นแจ่วแมงแคงนะจ๊ะ หากินยาก อันนี้ก็ตำหมักถั่วพี่น้อง ตำหมักถั่วแจ่วแมงแคงแล้วก็แกงเขียด กินกับลวกผัก อันนี้ก็ส้มผักกุ่ม เอาเทออก
ส้มผักกุ่มยายรุ่นนะให้เอาทำ
ส้มผักกุ่ม กุ่มยายรุ่น เมนูอาหาร สวัสดีท่านผู้ชม สบายดียามค่ำพี่น้องจ๋า ว่าแต่ค่ำมากินข้าวเด้ บ่ได้สอนะ คุณยายกินข้าวแล้ว แล้วก็เคี้ยวหมากแล้ว แล้วก็เข้านอนแล้ว ของโปรดคุณยายแกงเขียด นี่ยายลองกินเบิ่งลวกผักเนี่ย ลวกผักคะน้า
ผักมันคืองาม
ผักคะน้า ผักขะยาย
ย้อนผัดจ้ะ
เอาก็ค่อยบ่กินผัด
มันผัดแซ่บเลย
บ่กินบ่
ลวกก็แซ่บเลยพี่น้อง เฮาบ่ได้ลวกให้มันเปื่อย ลวกให้มันสุกง่ายหน่อยนึงอะ
ลองบ่
กรอบ
ผักคะน้า เขาทอด
ไปลอง
มันได้เขาทอด ทีนี้เราทอด มันผัด
แซ่บ
กินกับแจ่วอันเนี้ย บ่มีว่ากินดิบนี่มันขิวเด้
ลำมันหวาน
ลำมันหวาน บางต้นอันใบก็สิขมหน่อยนึง อันนี้คะน้า อันนี้ผักขม อันนี้ผักกาด
แก่แล้วอยากขมนะ ถ้ามันอ่อนแล้วหวาน
ผักกาดนี่ไปลวกแล้วก็แซ่บ
ลำมัน
โอ้ย อยากกินกับป่นปลาดุกพี่น้อง
เจอขึ้นไปลอง
คือสิแซ่บ
ป่นกบ
นะกบในถังนี่คือบ่ป่นจ้ะ
หวานลำมัน
หวานลำ
หวาน
คุณยายยังบอกว่าแซ่บเลย ลำคะน้ามันสิหวาน
บ่เคยลวกจักเทื่อบ่เคยจะผัด มาลวกก็แซ่บ
มันหวาน
แต่เอามาลวกกินไปนี่
มันก็แซ่บ
มันกำลังสิออกดอก
มันแซ่บกว่าผักขาชอมเนาะ
มันสิกรอบเด้ แบบเฮาลวกมันยังมีความกรอบอยู่ มันจะบ่คือผักพวกนี้ ผักพวกนี้ลวกแล้วมันอ่อนเนี่ย อันนี้เฮาลวกแล้วมันยังอยากกรุบกรุบกรุบอยู่ มันยังแซ่บ
มันกรอบ เอาตัวเขาก็ตาปันเขาอีกอะ
ผักขมนี่ก็แซ่บ ผักขมนี่ก็แกงใส่หอย แกงใส่อันนี้ก็ได้ หรือหอยเฮายังบ่
เนาะ
แกงหอยนำมื้อนั้นแกงแซ่บแซ่บ บ่าวหมีแกงบักหลายๆ เบิดบ่เหลือจักหน่วย แย่งกันกินว่าแซ่บ บ่าวหมีแกงใส่บักบวบ ใส่ดอกแค ใส่ผักชีลาว ใส่ต้นหอม
แซ่บอะฮะ แซ่บ
ใส่ผักอีตู่ แซ่บ แย่งกันกินมื้อนั้น เดี๋ยวมื้ออื่นแกง
คือปกติเอามาห้อยไปได้ก่อน แซ่บแซ่บ สองถ้วยแล้วก็กินไปเบิด
ตำบักถั่วแล้ว
กินข้าว กินข้าวกับคะน้า
เดี๋ยวฉันนะ
แกงเผือก
เอาหมดเลย
ลวกผักแจ่วแมงแคง
เขาก็บ่มากค่ะ
พ่อเอาเรียกค่ะ
แจ่วแมงแคงเขาบอกพิษกระเพาะ เพื่อเป็นกระเพาะ อันนี้ส้มผักกุ่มพี่น้อง ลองชิมดู ส้มผักกุ่ม ผักกุ่มที่เกิดตามป่า
ทำชิมนำกันค่ะ
ตำมะเขือนะนี่
บ่ ตำถั่ว
ตำมะถั่ว
ถั่วไหนเขือไหน เขือตรงหน่อย ถั่วกับหน่อย
โอ้ ตำมะถั่ว
แซ่บอ่ะ
มะเขือก็แซ่บนะ ไปตำมาก่อนต้อง
ตำมะเขือเคยกินบ่พี่น้อง แซ่บเด้ ตำมะเขือ
ใช่เนาะ อันนี้เล่นเนาะแซ่บอ่ะ ก็ตำ
คล้ายๆ คือตำมะถั่ว แต่ว่ามันแซ่บคนละแบบ
ไม่ใช่มะเขือ
ปลูกผักแต่บ่ค่อยกินผัก ลำมันแห้งหวานเนี่ย มันกรอบพอ หวาน มันอ่อนเนี่ย เดี๋ยววันอาทิตย์จะเก็บขายอีก เดี๋ยวมันจะออกดอกก่อน มื้อนั้นก็เก็บซุมที่มันอยากออกดอกอะ แซ่บบ่ยายแกงเขียด
แซ่บอยู่ มันก็ป่นเนาะ ป่น
กรอบแฮง เห็นคะน้าบ่ได้นึกถึงหยัง นึกถึงแต่คะน้าหมูกรอบ
ห้ามชิมเลย ออมอันนี้ เดี๋ยวมากลมแซ่บอะ ชิมดู
มันนอกจากนอก
เนาะ ข้าวกับขนมมากจ้ะ
มันมีบ่
ผมมา
กินบักขามแซ่บ
ชิมไหม
ตำมะเขือเทศ ไปตำแต่มะเขือก็ยังแซ่บ
ตำมะเขือก็แซ่บเนาะ กินกับข้าวแม่
กินกับข้าว
ตำมะเขือก็แซ่บคือกัน
ปลาที่ไปงมมา เอาไปปล่อยจนเบิดพี่น้อง แล้วเหลือไว้บ่หลาย เหลือปลาเข็ง เมือก็เลยตักให้ยายนะเมือเบิด บ่ได้กิน มีเอาไปปิ้งมันเทื่อเดียว บ่มีคนอยาก อย่าทำ
ผมบ่มักเนาะ
ทำไปทุกว่า ยังบ่มักกินนะเนี่ย
หมูไก่ก็มี แต่บ่อยาก
ไก่
ไก่ให้ตู้ซื้อมา เป็นเท่าเดือนยังบ่กิน
สู้นี่บ่ได้ละ
ก็อาหารบ้านเฮาแหล้ว จะไปปฏิบัติก็มีแต่ทอดแต่ผัดเนาะ แต่ผัดแต่ผักมันคนหลาย เอาเอาเอา
เจ้าเขียดออกไปจากถ้ำเลย
ก็มาเก็บไป
ไว้ลงไปซ่อมมึงเขียด มื้อออกมื้อบ่ออกเลย บางมื้อหลาย ได้รุ่นแล้วไปไต่ จนได้ขาย
เวลาทุกคนมันจะได้อยู่ไป
เขาไปขุดได้
มาให้พระทะ
นี่เรางัดนะ
ก็กินได้
เราว่าข้างเอาเราว่าไปหน้าเขามอนนั่นเก็บเอาอะ โสดลายก็ไปดูง่าย มันยังเลิกแล้วอะ
น้ำแห้งยังในพา
แต่เหิบแล้ว เจ้ามีเกียรติคำตำปะตะว่าหมดจะแล้วบ่ได้พูดแล้ว
เบิก
นี่เขียเลิกไปสิพ้นแล้วอะ เจ้าคนเขา
ปีนี้เขียดหลาย เขาเจ้าไปขุดเขียดว่าได้ครับ
เราเห็นขุดนึง เฮ้ย เราขุดเฉพาะอีใส่นั่นนะ เดี๋ยวลง
เพิ่นไปให้ปะทะเขาไปแล้ว เอาละเลย
ลวกผัก
จะสิกินหยังบัดนี้ หลายได้อพี่
เอามาบ่เบิดเนาะ โอ้ย จอยกินทุกคนเลย
เด้ กำลังเว้า จอย ปลารุ่นไปเลยนะ
จอย กำลังว่าจะพากันไปไต่เขียด ยายรุ่นไปแล้วพี่น้อง
กินข้าว
สามพ่อลูก
จอยบ่ไปบ่
ทำไป
มึงจะส่งมาโคมแม่ไว้ใช่ปะ
ไปบ่เท่าไปแหละ ผักนะเด้อ เดี๋ยวมา ทำไปแป๊บเดียว เขาได้จบคลิป
ไปไต่เขียด
กินข้าวกับอิหยัง
แกงเขียดน้อยกับลวกผัก
เพื่อนคนเขียดที่กัน
นะคะ นี่ยังทำ
บอกเลยพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหลังสิลวกใหม่ขนาดแซ่บ
เอานี่ปรุงไว้ เขาเก็บเอาในผาตัก เขาไปป้อนเขาในหัน เออ เก็บหยัง
พี่น้องจ๋า มาเนี่ยก็จะขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้
สบายดี
ไปแล้วท่านผู้ชม กินข้าวไปแล้ว ซุ่มไปไต่เขียดกันไป
สบายดี
สบายดี ไปกินก่อน
เดี๋ยวเขาไปหลังทำ
ไปกินน้ำ
ไปก่อนบ่ ไปก่อน